ยินดีต้อนรับสู่ Thai raths TV อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับกองทัพและอาวุธยุทโธปกรณ์ทั่วโลก วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับเรือฟริเกตที่ทันสมัยที่สุดของราชนาวีไทย ที่เปรียบได้กับอัศวินแห่งท้องทะเล คือ เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช หรือ HTMS Bhumibol Adulyadej FFG สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เรือรบชั้นฟริเกตแบบล่องหนที่มีความสามารถรอบด้านและถูกจัดเป็นหนึ่งในเรือรบที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาคอาเซียน เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชถือเป็นเรือรบแบบฟริเกตตรวจการไกลฝั่ง ฟริเกต ที่มีเทคโนโลยีล่องหน stealth ซึ่งช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์ของศัตรู ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจป้องกันน่านน้ำ ปกป้องผลประโยชน์ทางทะเลของไทย และสามารถบูรณาการเข้ากับระบบสงครามยุคใหม่ในระดับมาตรฐานนาโตได้ เรือหลวงลำนี้ตั้งชื่อตามพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเพื่อเป็นเกียรติสูงสุดแด่พระองค์ ผู้ทรงเป็นกษัตริย์นักพัฒนาและมีพระมหากรุณาธิคุณต่อเหล่าทัพอย่างหาที่สุดมิได้ เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชเป็นเรือรบที่ต่อขึ้นโดยบริษัท ดี เอส เอ็ม อี หรือ Daewoo Shipbuilding and Marine Engineering จากประเทศเกาหลีใต้ภายใต้โครงการจัดหาเรือตรวจการไกลฝั่งของกองทัพเรือไทย โดยใช้งบประมาณทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ล้านบาทตัวเรือมีการออกแบบโดยอิงตามเรือชั้น ดี ดับเบิลยู สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ เอฟ ซึ่งเป็นแบบแผนเรือรบที่ผ่านการพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพและน่าเชื่อถือ เรือมีความยาวทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้า เมตร กว้าง สิบสี่จุดสี่ เมตร ความเร็วสูงสุดประมาณ สามสิบ นอต หรือราว ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระวางขับน้ำประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ตัน และสามารถปฏิบัติภารกิจในทะเลได้ต่อเนื่องหลายวันโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ตัวเรือถูกออกแบบให้มีลักษณะล่องหน ลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ มีพื้นผิวลาดเอียงคล้ายเหลี่ยมเพชร และใช้สีพิเศษดูดกลืนคลื่นเรดาร์ ทำให้การตรวจจับด้วยเรดาร์ของข้าศึกเป็นไปได้ยากยิ่ง ด้านระบบอาวุธเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชติดตั้งอาวุธทันสมัยหลายระบบ เริ่มจากปืนใหญ่เรือขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร แบบ โอ ที โอ Melara Super Rapid ซึ่งสามารถยิงได้เร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นัดต่อนาทีใช้โจมตีเป้าหมายทางอากาศเรือผิวน้ำและเป้าหมายบนชายฝั่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันระยะประชิด ซี ไอ ดับเบิลยู เอส อย่างเช่นปืนกลอัตโนมัติขนาด สามสิบ มิลลิเมตร สำหรับยิงสกัดจรวดหรืออาวุธนำวิถีที่เข้ามาใกล้ในระยะอันตราย ระบบปล่อยตอร์ปิโดสำหรับต่อต้านเรือดำน้ำ และระบบยิงจรวดต่อต้านอากาศยานแบบแนวตั้ง Vertical Launch System วี แอล เอส ที่สามารถติดตั้งจรวด อี เอส เอส เอ็ม หรือ Sea Ceptor เพื่อป้องกันภัยจากอากาศได้ในรัศมีกว้าง ในอนาคตมีแผนจะติดตั้งจรวดร่อนโจมตีพื้นดินแบบฮาพูนหรือ Exocet สำหรับภารกิจทำลายเป้าหมายบนฝั่งศัตรู รวมถึงระบบรบอิเล็กทรอนิกส์แบบครบวงจร เช่นเรดาร์ตรวจจับระยะไกลระบบตรวจจับคลื่นความถี่ต่างๆ และระบบป้องกันสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare ที่สำคัญคือเรือลำนี้สามารถรองรับการปฏิบัติการของเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลาง เช่น Sikorsky เอส เจ็ดสิบ บี Seahawk ซึ่งมีบทบาทในการลาดตระเวนปราบเรือดำน้ำและภารกิจค้นหาและกู้ภัยเรือมีลานจอดและโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์แบบมาตรฐาน สามารถปฏิบัติภารกิจร่วมกับอากาศยานทางทะเลได้อย่างสมบูรณ์ ภายในเรือมีห้องบัญชาการยุทธการที่ทันสมัยเชื่อมต่อด้วยระบบเครือข่ายสารสนเทศทางการทหารแบบเรียลไทม์ สามารถเชื่อมต่อกับเรือรบลำอื่น ฐานบัญชาการและอากาศยานเพื่อปฏิบัติการแบบเครือข่ายศูนย์กลางการรบ Network Centric Warfare อันเป็นแนวคิดยุทธศาสตร์ใหม่ที่ทันสมัย ลูกเรือประจำการบนเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชมีประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ นาย โดยได้รับการฝึกฝนในระดับสูงทั้งด้านการใช้อาวุธ การเดินเรือและการซ่อมบำรุงภายในเรือระบบภายในยังออกแบบให้เป็นมิตรกับลูกเรือ เช่นห้องนอนห้องอาหารห้องประชุมพร้อมระบบปรับอากาศที่ทำให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายได้อย่างสบาย เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชเข้าประจำการในราชนาวีไทยอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมพศศาลา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และถูกกำหนดให้เป็นเรือธงของกองเรือฟริเกตที่ หนึ่ง กองเรือยุทธการมีบทบาทสำคัญในการป้องกันน่านน้ำไทย โดยเฉพาะในทะเลอ่าวไทยและทะเลอันดามัน รวมทั้งสามารถออกปฏิบัติการร่วมกับกองทัพเรือพันธมิตรในการฝึกซ้อมรบหรือภารกิจสันติภาพระหว่างประเทศได้อีกด้วย ตั้งแต่เข้าประจำการเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชได้เข้าร่วมในการฝึกซ้อมรบทางทะเลหลายครั้ง เช่นการฝึกคอบราโกร่วมกับกองทัพสหรัฐอเมริกาและการฝึก ซี เอ อาร์ เอ ที รวมถึงภารกิจลาดตระเวนทางทะเลเพื่อป้องกันภัยคุกคามในน่านน้ำไทย เช่นการลักลอบขนยาเสพติดการลักลอบขนคนเข้าเมืองหรือการรุกล้ำของเรือประมงผิดกฎหมาย อีกหนึ่งความน่าสนใจคือความสามารถในการบูรณาการกับระบบอาวุธยุทโธปกรณ์ของประเทศพันธมิตร เช่นการเชื่อมต่อระบบข้อมูลการรบกับเรือรบของสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลียหรือญี่ปุ่นรวมถึงสามารถทำงานร่วมกับดาวเทียมและระบบเรดาร์ขนาดใหญ่ ทำให้เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชไม่ได้เป็นเพียงเรือรบของชาติ แต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบความมั่นคงระดับภูมิภาค ในยุคที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเผชิญความตึงเครียดจากการแข่งขันทางทหาร การมีเรือรบล้ำสมัยเช่นนี้เป็นการแสดงถึงศักยภาพและความพร้อมของกองทัพเรือไทยในการปกป้องอธิปไตย ป้องกันภัยคุกคามและรักษาสันติภาพในภูมิภาค เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือทางทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติภูมิและความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยชื่อของเรือที่สะท้อนถึงพระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เรือหลวงลำนี้จึงเป็นมากกว่ายุทโธปกรณ์ แต่คือมรดกทางจิตใจของกองทัพเรือและประชาชนไทย สุดท้ายนี้เราในฐานะคนไทยควรภาคภูมิใจที่ประเทศของเรามีเรือรบที่ทันสมัยเทียบเท่าระดับโลก และขอเป็นกำลังใจให้ทหารเรือทุกนายที่ปฏิบัติภารกิจบนเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชให้มีความปลอดภัยและสำเร็จภารกิจเพื่อประเทศชาติ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thai raths TV ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ